เอาละค่ะ และช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดก็มาถึงแล้ว แกะพัสดุกันจ้า แมลงเม่า เริ่มออกอาละวาดแล้ว แมลงเม่าคือภาษากลางไหมนะ น่าจะกลาง น้องเริ่มออกอาละวาดแล้วค่ะ แล้วน้องชอบมาอยู่ที่ระเบียงห้องเราสุดๆ อันแรกนะทุกคน เป็นแผ่นแปะสิวชับบี้ สิ่งนี้แหละ ดีมาก คือ น้องไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียว น้องทำงานได้ดีด้วย เพราะว่าตรงนี้เป็นสิว ตอนแรกคิดว่า เฮ้ย มันจะดูดออกมาอยู่แล้ว ออกค่ะ ออก แล้วสวยด้วย เคย แปะไปสอบออสกี้ สอบออสกี้ก็คือ feel แบบสอบตรวจร่างกาย แล้วอาจารย์แบบจะเนียบๆหน่อยทุกคน อะไรวะ อะไรอยู่บนหัว ก็เลยบอกว่าแผ่นแปะสิวค่ะ น้องเตะตาเกิน น้องเตะตา มาก น้องเตะตาเกิน เฮ้ย น่ารักมาก Happy Valentine's Day น่ารักมาก นี่ทุกคนเป็นคอลเลคชันใหม่ของน้องเขา นี่ที่เราใช้อยู่ นี่ อันนี้แหละ อันเดียวกันกับอยู่บนหน้าผาก เราจะให้ดูลายข้างในนะ ว่ามีแบบใดบ้าง โอ้ย คัตเตอร์ แกะสวย คิดประมาท แกะสวยกี่โมง การแปะสิวของเราจะ ไม่ทำให้เสียความมั่นใจอีกต่อไป เพราะว่าน้องน่ารักเกิน แต่ว่าแกะไม่สวยเลย อ่ะ อันนี้เป็นวาเลนไทน์นะทุกคน น่ารักแน่เลยอ่ะ <gasps> น่ารักมาก อุ้ยเป็นรูปโบ ถ้าอยู่บนหน้าเรา น่ารัก อันนี้เป็นคริสต์มาสนะคะ น้องไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียว น้องทำงานได้ดีด้วย นี่ มีต้นคริสต์มาส มีดาว มีถุงเท้า มีหมวก แล้วก็มี มนุษย์หิมะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้แน่เลย เพราะว่าเราตาม TikTok ร้านอยู่ นี่ น่ารักมาก Oh my gosh น่ารักมาก น่ารักมาก มีคริสต์มาส วาเลนไทน์ แล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้ แล้วก็โบ ซึ่งอันนี้เป็นน่าจะอันแรกนะทุกคนที่แบบร้านทำมา ถ้าจำไม่ผิด อยู่บนหน้า แล้วเมื่อคืนก็คือติดเหมือนกันค่ะ ตื่นเช้ามาก็รู้เรื่อง อันนี้กล่องนึงนะคะ อันนี้เป็นมาร์คหน้า ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเอามามาร์คให้ทุกคนดู เพราะว่าคราวก่อนอะเคยมาร์คไปแล้วมีคนบอกว่าเหมือนน้ำจิ้มไก่เอามาทาหน้า มันไม่ใช่น้ำจิ้มไก่นะ นี่ เป็นอันนี้ เป็นผงผงแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เอามาทาหน้า แล้วก็ลอกออกนะคะ ST Max ผ่านไม่ผิด ST Max ได้มา2อัน เป็น Intensive After Care แล้วก็ Radiance Biotin แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้ ก็คืออย่างนี้ แล้วก็เทผงลงไป ปุ๊บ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  แล้วเราก็ป้าย คราวนี้จะไม่เป็นน้ำจิ้มไก่แน่นอน บอกเลย มาแล้วพัสดุในวันนี้น่ารักมาก